สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน dash พุ่งนะครับ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่า Fast Dash Control นะครับ ในรูปแบบการสอนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง นะครับ สอน dash แบบพุ่งตรงนะครับ ว่าทำยังไงบ้างเนาะ แล้วก็สองนะครับ สอน dash ในรูปแบบเลี้ยวแล้วพุ่งนะครับ สามนะครับ สอน dash ในรูปแบบควบคุมต่างๆว่า ทำยังไงบ้าง หรือทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในรูปแบบแรกนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาสอน dash พุ่งตรงนะครับ ว่าทำยังไงบ้าง โอเค วิธีในการ dash พุ่งตรงนะครับ ขั้นแรกนะครับ นี่ครับ กดพร้อมกันสามปุ่มปุ๊บ แล้วก็ปล่อยลูกศรขวา แล้วก็เหลือลูกศรซ้ายกับลูกศรหลังนะครับ มันถึงจะพุ่งได้ตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า พอถึงจัมตรงนี้นะ อ่า ขึ้นจัมไปปุ๊บ พอถึงจุดสูงสุดปุ๊บ กดพร้อมกันสามปุ่ม แล้วก็ปล่อยลูกศรขวานะครับ ที่เหลือเนี่ยคือต้องต้องกดทิ้งไว้นะ เนี่ยทำงี้ปุ๊บ ปุ๊บพุ่ง อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง กดพร้อมกันสามปุ่มปุ๊บ แล้วก็ปล่อยลูกศรขวาปุ๊บ แน่ มันก็จะพุ่งอย่างนี้ครับ เห็นไหมง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็เล่นปกติได้เลยครับ กดชูไป โอเค ประมาณนี้ อ่า ดัดพุ่งด่านนี้ก็เหมือนกันครับ แต่พื้นมันจะต่ำนะครับ ถ้าพื้นมันต่ำเนี่ย วิธีดัดพุ่งตรงๆ มันก็ง่ายๆครับ ขึ้นจ้ำไปปุ๊บนะครับ กดเหมือนเดิมเลยครับ พร้อมกันสามปุ่ม ปุ๊บ แล้วก็ปล่อย แล้วก็พุ่งนะครับ อย่างนี้ พอมาดูอีกรอบนะครับ ผมจะกดลูกศรขวาก่อน แล้วค่อยไล่ไป ทางซ้ายนะครับ แล้วก็กดพุ่งปล่อย แล้วก็กดลูกศรหน้าด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ control ไม่ได้นะครับผม นี่ครับด่าน super jump ก็เหมือนกันครับ พอจะลงพื้นปุ๊บ กดพร้อมกันสามปุ่มปุ๊บ แล้วก็ปล่อยลูกศรขวา แล้วก็พุ่งนะครับ ตรงๆอย่างนี้ อ่ะเรามาดูอีกรอบหนึ่งครับ จะสังเกตได้ว่าการที่จะพุ่งตรงๆเนี่ย มันต้องควบคุมตัวละครดีๆนะครับ ก็คือมันอาจจะแบบอ่ามีเลี้ยวไปทางขวา แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้าย เพื่อให้ตัวละครมันเป็นแบบศูนย์ตรงๆ เห็นไหมมันจะเป็นแบบเป็นเส้นตรงเลยนะครับ นี่ครับ วิธีการฝึกก็ตามนี้เลย รูปแบบต่อมานะครับ ก็คือการเลี้ยวแล้วพุ่งนะครับ ว่าทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูภาพสโลว์กันครับว่าขึ้นจัมไปเนี่ย พยายามกดเลี้ยวซ้ายปุ๊บ แล้วก็กดแตะลูกศรขวานิดนึง เห็นไหมจะมีแตะลูกศรขวาแล้วก็พุ่งตามปกติ กดลูกศรหน้าด้วยนะครับ เรามาดูใหม่อีกรอบนึงครับ กดเลี้ยวปุ๊บ แล้วกดลูกศรขวาแตะนิดนึง เห็นไหม แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็กดแดชแล้วก็กดลูกศรหน้า นี่ครับ ตามนี้นะครับ เทคนิคมีประมาณนี้ง่ายๆ ทั้งสองรูปแบบนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ตามสถานการณ์นะครับ ขึ้นอยู่กับมุมกล้องด้วยนะ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเช่นด่าน super jump นะครับ เนี่ยพอเราลงมาใช่ไหม อ่ะ dash ไปปุ๊บนะครับ ขึ้น jump ไปปุ๊บ อ่ะถ้าเป็นมุมกล้องอย่างเงี้ย ก็ใช้ dash พุ่งตรงก็ได้นะครับ กดพร้อมกัน สาม ปุ่มอย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็อ่าทำอย่างนี้ dash พุ่งไปแล้วก็ปล่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงนี้ถ้าจะ dash พุ่งมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่สามารถ dash พุ่งแบบตรงๆได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในรูปแบบจ้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับ กดเลี้ยวแล้วพุ่งนะครับ เลี้ยวก่อน แล้วก็แตะลูกศรขวาแล้วก็พุ่งอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างเลี้ยวแล้วพุ่งแล้วก็แบบพุ่งตรงนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงดูนะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมเห็นความต่างแล้วไหมครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ แบบเลี้ยวเนี่ยมันก็อาจจะ control ยากหน่อยนิดนึง แต่ถ้าเป็นแบบ dash พุ่งตรงเนี่ยมันก็จะ control ได้ครับแบบนี้ครับปุ๊บเห็นไหม ก็จะดีกว่าครับนะเห็นไหมแบบเลี้ยวแล้วพุ่งก็มีโอกาสพลาดด้วยนะครับ เรามาดูการเลี้ยวแล้วพุ่งของด่านไตรกีฬาสองนะครับ กดเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็แตะขวานิดนึงแล้วก็พุ่งไปนะครับ เรามาดูภาพ slow motion กันนะครับ จะสังเกตว่า กดเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุดปุ๊บแล้วก็แตะ ขวานิดนึงแล้วก็เตรียมกด dash แล้วก็พุ่งแล้วก็ตามด้วยลูกศรหน้าเพื่อ control นะครับ เรามาดูในรูปแบบเลี้ยวแล้วพุ่งนะครับ ในด่านอลาดิน N กันนะครับ ว่าทำยังไงปั๊บ นี่ฮะเห็นไหมสังเกตไหมฮะ จะมีการกด แตะนิดนึงแต่ก็ต้องเล็งล่วงหน้านะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนจัมป์อื่นๆเนาะจัมป์มันจะสั้นหน่อยนะครับ พอขึ้นจุดสูงสุดปุ๊บ นะครับ พื้นมันจะต่ำก็รีบกดเลี้ยวครับ แล้วก็กดรีบแตะไวๆ นะครับอ่าอีกรอบหนึ่ง อ่าพอถึงจุดสูงสุดปุ๊บกดเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตามด้วยแตะขวานะครับ แล้วก็พุ่งอย่างนี้นะครับผม จัมป์บางจัมป์ก็ไม่สามารถ dash พุ่งได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นด่านอลาดินนะครับ อลาดิน N หรืออลาดิน Easy นะครับ ก็ จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ ถ้า dash พุ่งไปปุ๊บ นี่ติดนะครับ ติดเลยติดยาวนะครับ แบบเลี้ยวก็ติดแบบตรงก็ติดนะครับ อ่ะเราจะมาดูกับด่าน Super Jump Easy กันนะครับ ว่าติดหรือเปล่า อ่ะ dash พุ่งไปปุ๊บ ขึ้น jump ไปปุ๊บนะครับอ่ะเลี้ยวแล้วพุ่งปุ๊บติดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูแบบว่า อ่าพุ่งตรงกันว่าติดหรือเปล่า พุ่งแบบตรงปุ๊บ ติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่สามารถ dash พุ่งได้นะครับ jump บาง jump นะ มันมีไม่เยอะหรอกครับ แต่ให้ดูยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยปุ๊บพุ่งแบบตรงก็ไม่ได้ นะครับอ่าลองแบบ เลี้ยวแล้วพุ่งซิว่าติดไหม อ่าเลี้ยวแล้วพุ่ง ก็ไม่ติดนะครับ มันจะมีแค่บางจัมเท่านั้นแหละครับ แล้วก็บางด่านเนาะ บางด่านที่ผมหมายถึงเนี่ย ก็จะยกตัวอย่างเช่นด่านโรงเรียนผีนะครับเนี่ย dash พุ่งไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะติดนะครับ อย่างเช่น พอจัมสุดท้ายมาปุ๊บเนี่ยเราจะดูนะว่าติดหรือเปล่าปุ๊บอ่าดันติดเฉยเลยนะครับ มันจะมีบางจัมนะครับที่ติดแล้วก็ไม่ติดนะครับ เช่นด่านนี้นะครับ ก็เป็น Super Jump Reverse เนาะ ก็เวลา dash พุ่งปุ๊บเลี้ยวก็พุ่งปุ๊บอันนี้ก็ติดนะครับ อ่ะเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ dash พุ่งแบบตรงนะครับ ปึ๊บปุ๊บเห็นไหม นี่ครับเหมือนกันนะผม นี่อันนี้ก็ dash พุ่งตรงเหมือนกันก็ติดนะครับ ด่านไตรกีฬา reverse นะครับผมคิดว่าด่านเนี้ยคนใช้ dash พุ่งน้อยที่สุดแล้วแต่มันสามารถ dash พุ่งได้ แบบนี้ปุ๊บเห็นไหม dash พุ่งได้เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมตัวละครว่า จะไม่ไปโดนหนามนะครับผมอ่ะอีกจัมป์หนึ่งก็สามารถ dash พุ่งได้เช่นกันครับเรามาดูภาพ slow motion กันปุ๊บ ขึ้นไปปุ๊บ dash พุ่งแบบตรงนะครับ กดพร้อมกันปุ๊บอ่าเนี่ย dash พุ่งได้เหมือนกัน นะครับผม อันนี้เป็น fast dash ของจริงเลยนะครับอันนี้ผมเอามาจากอของเพื่อนคนฮ่องกงนะครับนี่ครับอ่า dash พุ่งไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่าพุ่งไวๆพุ่งยังไงนะครับอันนี้คือควบคุมหนึ่งนะครับ กดเลี้ยวลูกศรซ้ายตามด้วยลูกศรหลังแล้วตามด้วยลูกศรขวาแล้วก็พุ่งไปแล้วก็ control ด้วยลูกศรซ้ายนะครับ แล้วก็พุ่งไปบางจุดนะครับมันไม่จำเป็นต้องเลี้ยวเลยก็ได้เพราะว่าควบคุมเราน้อยเนาะมันก็จะสามารถกดลูกศรหลังก็ได้พุ่งได้เลยแบบเมื่อกี้นะครับ อ่ะกดลูกศรหลังปุ๊บแล้วก็ตามด้วยลูกศรซ้ายแล้วกดลูกศรหลังพร้อมกันแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับปุ๊บแหมเห็นไหมบางจุดไม่ต้องกดด้วยซ้ำนะเพราะควบคุมมันน้อยนะครับผม อืม ใส่เข้าไปปั๊บ อือหือคุมสิบห้า ว้าว ต้องลองดูแล้วแหละ งั้นโอเค เริ่มกันเลยดีกว่า อือหือเราก็ลงไป ดูดิว่าจะแดดได้หรือไม่ ลองดูกันนะครับไปปึ๊บ ปึ๊บปุ๊บแหกโอ้ย ปั๊บแดดพุ่งปุ๊บ ยากจังวะ ปุ๊บเอ้ยเหมือนจะติดเหมือนจะติดเหมือนจะติดปุ๊บ ปุ๊บนี่ไงแดดพุ่งตรงเอาอีกรอบหนึ่งดิ ปุ๊บนี่เลี้ยวแบบพุ่งโคตรเฟี้ยว อือหือเรามาดูด่านนี้กันดีกว่าว่าจะทำได้หรือไม่ นะครับเพราะว่าแดดพุ่งมันมันมีเยอะยังไงมันมีจำเยอะนะครับเราต้องมาดูกันขึ้นจำไปปั๊บ ปั๊บโอ้โหแม่งยากจังว่าอ่ะอีกรอบแก้ตัวปึ๊บเลี้ยวโอ้ มันเลี้ยวอะไรขนาดนั้นวะน่ะอีกรอบนึง ไป ปึ๊บ โอ้โหมันหันหลังเลยอ่ะมันไม่ไปเลยเอาใหม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยววนวนวนปุ๊บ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 โอเคแต่พุ่งพุ่ง พุ่งไม่ไหล